กราบนมัสการอีกรอบครับ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
นมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
ครับผม
ให้มีความสุขความเจริญ
พอดีลูกหลานนะครับมาจากทางไกล เดินทางมาหาแนวทางให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ เพื่อจะได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
อืม อ๋อ
ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
อืม
เห็นว่าหลวงพ่อก็ให้แนวทางแม่น เลยตามมาครับ บุกป่าฝ่าดงขืนฮอดเขา
อยู่ถึงเขาก็ตามมา
นะครับ
ดีไป
นะครับ งวดที่แล้วหลวงพ่อ ให้ไปตัวใดเนาะครับผม
นี่ โต้ ให้ไปสี่แปด ไปสี่แปดออกสี่สี่
สี่แปด สี่แปด งวดนี้บ่
แต่ว่างวดนี้มันก็เลขตัวเก่ามันยังอยู่อยู่
อืม
สี่แปดยังอยู่อยู่แต่ว่าอาตมากับ บ่ฮู้กันว่ามันสิอยู่อยู่อยู่นำกันบ่
อืม
ว่างั้นมันออกสี่สี่กับแปดเก้า
ครับ
แต่ว่าเลข สี่แปดกับสี่เก้านี่มันอยู่ใกล้เคียงกันนะ เลขน่าจะมาได้ อาตมาก็บ่อยาก ให้ซื้อเพียง ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังไปสนาบ่อยากให้ซื้อเลขใต้ดิน
จ้ะ
สนับสนุนสลากกินแบ่งเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืมมันเงินไอ้ที่เงินมีจะได้เข้าไปผลก็ได้ลงหากับพวก
ครับ
ประชาชนคือเก่านะ ในส่วนหนึ่ง แต่พอ
ขออยากถามนิดนึงครับหลวงพ่อสมัครหลวงพ่อจะนั่งนิมิตหรือว่าทำพิธีครับหรือว่าจังไงครับความฝัน
มันมันเป็นแบบว่าเป็นเป็นเลขแบบว่าเป็นเลขขึ้นมาใน ในนิมิตนะ
อืมครับ
นิมิตฝัน
อืมเป็นนิมิตแบบว่า เวลาเขานอนนอนลงไปนี่ค่ะถึงเวลามันมันจะขึ้นมาเป็นตัวเอง
อืม
อืม
แต่แต่นี่มันขึ้นมาตัวเก่านะหรอก เอ๊ะมันอยู่
ตัวเก่าตัวใดเนาะค่ะตัวเก่าเนี่ย
สี่แปดคือเก่าเลยเสีย
สี่แปดคือ
สี่แปดคือเก่า
ตัวเก่ามันขึ้นมาอีกมันสิอยู่อยู่มันสิอยู่อยู่มันจังไดมันก็น่าจะอยู่แล้ววะ
เก่า
เด็กมันมากันได้
มันขึ้นมาในจิตหรือจังใดหลวงพ่อหรือว่านิมิตฝัน
มันเป็นคล้ายๆแบบว่าจะได้ขึ้นมา เป็นแบบว่าขึ้นมาเป็นโต้นะ
อืม
แต่ว่าคล้ายๆว่ามีคนมาบอกนั่นน่ะนะแต่ว่ามันขึ้นมาเป็นโต้เด็กนั่น
อืม
นั่งนิมิตนี่ร้อยขึ้นมาหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
ร้อยขึ้นมาเลยป่ะ
เป็นจังได
เวลาบางทีเมื่อขึ้นตอนนั่งบางทีขึ้นตอนนอน ตอนเฮานอนนอนเฮานอนบ่หลับนะเฮานอน เฮานอนเฮาเฮาก็สร้างจิตตอนนอนน่ะนะก่อนจะหลับนะ
อืม เป็นมาเป็นตัวเลขเลยป่ะค่ะ
ขึ้นเป็นตัวเลข
ป๊าด
หลับหลับตื่นตื่น
มันยามก็ต้อง เอาขาเอาแหน่เลยล่ะ
บ่
อืมครับ
ป๊าดหลวงพ่อ ต้องเอาคักเอาแน่
บางทีมันก็บ่ตรง บางทีมันก็
มันก็มีผิดมีดุดอะไรล่ะค่ะ
ออกไปทางนี้
งวดที่แล้วก็เห็นสี่แปด
อืมเดี๋ยวงวดนี้เห็นสี่แปด
ตัวเก่า
งวดนี้ก็เห็นสี่แปดอีกคือเก่า
อืม
งวดที่แล้วสี่แปดกับสี่สี่บ่ปู งวดที่แล้ว
อืมออกแปดเก้าสี่สี่
อืม
งวดที่แล้วเห็น เพราะว่าเขาบอกไว้หลายตัวมันขายเป็นการเมาเมานะ
จ้ะ
ครับ
เขาบอกเลขเขาต้องบอกตัวเดียว
ตัวเดียว
แม่น
มันไม่ได้เมาเมาเขา
ค่ะ สี่แปดเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะเนี่ย
สี่แปด
สี่แปดตัวเดียวโคโล
สี่แปด
ทำหนอไก่เคียงก็เป็นแค่สี่เก่าแค่นั้น
อืมสี่แปดสี่เก้า
อืม ขึ้นแต้มหนึ่ง
แม่นขึ้นลง
ขึ้นแต่ลงแต่
ขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม
มาครับ
มันสิขึ้นแต้มลงแต้มจังซี่นะ
ครับ
จ้ะ
อืมครับ
สี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ดเป็นวันหนึ่ง
แต่ว่าหลวงปู่ว่าสี่แปดตัวเดียวเนาะ
สี่แปด
ถ้าขึ้นก็จะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
แม่น
ขึ้นแต้มหนึ่ง
ก็สิเป็นสี่แปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่เก้าจังซี่บ่ปู่
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
เป็นสละ มันสิขึ้นเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวมันสิเป็นอย่างสั้น
อืม
ตามก่อน
ออกออกเลย
ออกออกหันเห็นบ่ เถียงเพิ่นห้องอยู่นั่นออกออกอยู่นี่
อืม
อีกาลองทักเลย
อีกาบ่
เออ เพิ่นห้องออกออกอยู่นั่น
ภายในบริเวณวัดมีอย่างให้เบิ่งชมนะครับหลวงพ่อคือเห็นมีหลายอย่างเลยเนี่ยมีแต่
ก็มีแต่ ทำพญานาคคือต้นนั้น
มีธรรมชาติ
ทำพญานาคแล้วก็มีทำไม้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น น้ำตก
น้ำตก
น้ำตกแล้วก็เป็นแบบว่ามัน ตะกี้น้ำมันลงแห้งแบบเป็นอันนี้เป็นเลยเขียนไว้ว่าน้ำพุใต้บาดาล
นั่น
น้ำใต้บาดาลนั่น
น้ำใต้บาดาล
มันไหลมันก็สิเป็นทางไหลมันไม่ใช่ไหลอยู่ตลอดที่หรอกนี่
ละได้ข่าวว่ามีรอยพระพุทธบาทพร้อมแม่นบ่จ้ะ
ร้อยพุทธบาทก็อยู่หันนะ
รอยเท้าจ้ะ จ้ะ
อยู่ในทำพญานาคล่ะ
จ้ะ
อยู่ไกลกันอยู่ที่เจ้าแม่หมอไปบางทีเลยนะ
อืม
ร้อยพุทธบาททำพญานาค
จ้ะ
แล้วก็มีญาติโยมที่เพิ่นที่เป็นคู่เพิ่นมากระสังมาสร้างพญานาคไว้หนึ่งสอง แล้วก็ผู้เพิ่นที่เพิ่นมาเห็นแต่กี้มันเป็นพวกหยัง พวก ตะนี พวก จระเข้หยังหน้าที่เขามาอันนี้ มันอยู่ในในหลืบทั้งใต้เพิ่น
อืมแต่ว่าหมองนี่เนาะ
มันอันตรายบ่กล้าพาลงไป
โอ้
มันมันลงไปมันต้องย่างลงไปเลือกเลือกแล้วก็ต้องย่างไปส่องเบิ่งเขาไปก็บ่ได้เพราะว่ามีคนเคยเขาเขาไปแล้วเสียเขาไปเรื่อยอยู่
อืมหายไปเลย
บ่บ่ออกมา
หายไปเลย
อ๋อ
มันเป็นหลายปีแล้วล่ะได้แล้วสามสิบปี สามสิบปีกว่าๆนี่ มีคนแบบว่าพวก เสียงพวกหยังนาพวกแสวงโชคหยังเขาไปเขาไปเลย
ถ้ำนี้เป็นถ้ำใหญ่เลยครับ
มันเป็นธรรมอาตมาเคยเข้าไปได้ ครึ่งบ่กล้าไปต่อ เพราะว่าเสียว
ไม่ใช่ทะลุนู่นบอก เขตกัมพูชาหรือว่าทำนี้
จักบุญ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันดิ้นไปอ้นไปอันมันจังได้บ่จักบ่พอบ่ได้ลงไปเบิ่งอีก
ชื่ออะไรปู อะไรปู่วัดป่าบ่
หลวงปู่ทองใบสิริวัณโณ
ปู่ทองใบก็แล้วกันเนาะ
ปู่ทองใบนะครับปู่ทองใบ
อืม
ปู่ทองใบ
นะ
สรุปแล้ว ของหลวงปู่นี่มีตัวเดียวแค่นี้เนาะครับเนาะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวแต่ว่าถ้าอยาก นั่นก็ซื้อกันไว้
เออสิ
ขึ้นลง
เป็นโล่ง
สี่แปดตัวเดียวแล้วเนาะ
สี่แปดตัวเดียว
แปด
ครับ
แคนแคน
คันขึ้นลงก็สี่เจ็ดสี่เก้า
เม็ดเดียวโคโล อืม
อืม
ขึ้นลงกับสี่เจ็ด
นี่เป็น
สี่เก้า
พวกอะไรพวกทั้ง YouTube หรือทั้งไหน
ครับยูทูบเบอร์ครับ
แม่นจ้ะ
YouTube แต่
ครับผม
บอกยาลงนะปูเอ้ยพี่น้องคนได้บทหนี้บทสิน
อืม
ครับปูพี่น้องบางคนก็โอ้ติดหนี้หลายติดหนี้หลาย
บอกไปเป็นอะไรเป็นถืออยู่หรอก
มันตัว มีแค่
เอาสีแดงให้หน่อย
ถ้าถือกะ
ครับ พี่น้องเพิ่นก็จะได้
พี่น้องสิได้
มาร่วมทำบุญน้ำ
ครับ
งานเป็นมาซอยถนนหนทางขึ้น
น้ำปูอยู่ใน
ครับ
ครับ
มาเนี่ย
ทางขึ้นเขาเนาะ
ครับ
ทางมาลำบากนะปู
ทางขึ้นเขาลำบากเนาะ
ทางขึ้นมาลำบากแต่กฐินโรงงานจะเฮ็ดได้แค่นั้นล่ะแค่เห็นนั่นล่ะ
ครับ ทีนี้ปูเอ้ยได้สองตัวเนี่ยมันก็จะบ่ได้พอเฮ็ดพอสั่งนี่ปูอยากได้สามตัวกันแล้ว
อยากได้สามตัวน้ำตีตัวนี้
ครับ ครับสองตัว
สองตัวนี้ได้แล้ว
สองตัวนี่ก็จะได้
มันบ่แน่นอนปานใดเด้สามตัวสองเจ็ดห้าลองซื้อเบิ่งเด้อ
สองเจ็ดห้า
อ่าครับครับ
สองเจ็ดห้าเดี๋ยวเบิ่งจังหน่อย
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้านะครับ
ปู
เห็นไหม
พอได้เฮ็ดได้สร้างนะปูเนาะครับพี่น้องเพิ่นถึงนั้นพอได้เฮ็ดได้สร้างน้ำ
อ้าวสองเจ็ดห้า เริ่มสองเจ็ดห้าเนาะ
อืม
เป็นครั้งแรกครับที่ได้เดินทางมา
เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาหาปู่
สองเจ็ดห้า
มามาจากทางไหนมาจากทางตัวเมืองกรุงเทพในทางไหน
โอ้มาจากหลายที่หลายทางเลยครับ
ผมมาจากบุรีรัมย์
โอ้บุรีรัมย์
ครับอันนี้
อันนี้ก็
สุริสุรินทร์สังขะครับ
สังขละ
อืม
อันนี้สุรินทร์
สองเจ็ดห้าบ่
อันนั้นโคราชอันนี้จังหวัดตาก
โคราช
สองเจ็ดห้าเนาะ
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
นี่นะพี่น้อง ได้เห็นได้สร้างน้ำหลวงปู่ทองใบเด้อพี่น้องเอ้ยปิดงวดนี้ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปู่ทองใบให้
อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก็ ดูทีละคน
สี่แปดนะครับ
อ่า
ขึ้นแต้มลงแต้มก็สี่เจ็ดสี่เก้าสามตัวเม็ดเดียวหางเดียว สองเจ็ดห้านะครับปู่ทองใบ
สองเจ็ดห้า ปู่ทองใบเนาะ
วัด
ทองใบนะครับ
พระลาน ตะปาดตะปาดนะครับ
กระเป๋า
ปู่วัดป่า
ลงลงรัก
พระลานตะปาด
พนมดงรักอยู่อยู่อะไรครับบ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไร
บ้านครูสีแจ
ฮะ
บ้านครูสีแจ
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 บ้านครูสี่แจ
เอฟซีเดินครับ
ตำ
ครู
เลขสามตัว
บลดงรัก
ตำบลดงรัก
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 อำเภอ
อำเภอภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
อ่ะตัวเลขก็
เดินทาง
แคปเอฟซีแคป
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
มาหน้าฝนก็
เดี๋ยวขอ
ขึ้นมายากหน่อย
สวยงามใช่ไหมครับปู่
อ่ะเดี๋ยวขอซองให้ตรงๆนี้นะอ่ะ
งามแถวนี้สวยมาก
สวยงามมาก
อ่ะลองชัด
น่าเบิ่ง
เป็นน้ำตก
มีน้ำตก
โอ้
มีน้ำตกมีถ้ำมี
แคปแคปแคป เอฟ ซีแคปได้นะครับตัวเลขชัด
รอยพระพุทธบาท
มีรอยพระพุทธบาทมีถ้ำมีรอยพระพุทธบาท
ชัดมากเลย
ออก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 
ออกออก
ออกออกนะครับเลขปู
ออกเอองวดแรก
หลวงปู่ทองใบนะครับ เอฟ ซีนะครับอ่ะ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรก
ครั้งแรก
มาครั้งแรก
ครั้งแรก
แหกหมาน
มาครั้งแรกก็
จะจะแม่นนะเด้จะถูกเลยเด้นี่
สี่แปดสองเจ็ดห้า
แต่มันเป็นเลขมันเห็นบ่ชัดสองเจ็ดห้าสามตัวแต่ถ้าเห็นเด็กเห็นชัดมันก็สี่แปดตัวเดียว
ครับ ครับ
อืมสี่แปดเห็นชัด
สี่แปดชัด
อืม
สามตัวบ่ค่อยชัดปานใด
บ่
สี่แปดให้ออกเด้อปู่เอ้ยคือเป็นได้ออกยากเนาะสี่แปดเนี่ย
เนาะ
สี่แปดเป็นเลขเป็นเลข
เลขเลข ถ้าออกออกง่ายก็ถ้าซื้อไปยึดก็เสียเปรียบเลยเพราะว่าเขาอ่าน
อืมครับ
บ่เป็นหนังสือเป็นได ไปดิน
ใกล้ๆมือได้บ่ครับปู่
ครับนั่นก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของ ปู่วัดป่าพลานตะปาดนะครับหรือว่าปู่ทองใบนะครับหรือว่า วัดป่าพนมดงรักนะครับ อ่านี่ครับ แต่ก่อนนี่จะมีน้ำตกมีอะไรเนาะถ้าเป็นหน้าฝนแต่ช่วงนี้ ไม่มีฝนแล้วนะครับก็น้ำตกก็จะไม่มีนะครับถ้ามาช่วงหน้าฝนก็จะมีฝนตกอยู่บริเวณด้านนั้นเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็ประมาณนั้นเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาไปเป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ